สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอนุ้ยก็ได้มาทำเป็นดวงแรนดอมอีกเช่นเคยนะ เป็นพลังงานโดยรวมไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นแรนดอมนะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวเนาะ วันนี้พี่หมอได้มาทำในหัวข้อนะคะ ความลับบางอย่างกำลังจะถูกเปิด ความลับบางอย่างกำลังจะถูกเปิดนะคะเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ความลับเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่คุณสงสัยอ่ะ มันกำลังจะถูกเปิดออก แล้วคุณกำลังจะได้รู้ กับสิ่งตรงนั้นนะอ่ะเดี๋ยวพี่หมอขอ ดูไพ่ก่อนเลยนะคะนะ ความลับตรงนั้นเนาะมันกำลังจะถูกเปิดออก พี่หมอขอ3ใบ ความอ่อนล้า ความเหนื่อยล้า ความกังวลใจ หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณอ่อนล้าและเหนื่อยล้า หรือกำลังรอ อยากให้ความลับหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างมันถูกเปิดออก เหมือนกับคุณอ่อนล้าละ เหมือนกับคุณว่า เหมือนมีอะไรปิดซ่อน ซ่อนเร้น หรือมีอะไรที่ยังไม่กระจ่างแจ้งสำหรับคุณ คุณเหนื่อย คุณล้า คุณรอคอย อยากให้ความลับตรงนี้มันเปิด หรืออยากให้บางสิ่งบางอย่างมันกระจ่างแจ้ง หรือชัดเจน นะคะเนาะ เนี่ยเห็นไหม คุณเป็น มันจะมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นมาแบบว่ากลยุทธ์ มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นมา มันจะเป็นอะไรที่แบบว่ามีกลยุทธ์ของมันน่ะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างไม่คาดคิด หรือสิ่งที่มันกำลัง ปิดซ่อนเงื่อนงำ หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ชัดเจน มันคลุมเครือ มันเป็นความลับ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจนก็ได้นะ จะเรียกว่าความลับก็ได้ หรือจะเป็นอะไรที่มันยังไม่ชัดเจนก็ได้ หรือจะเป็นอะไรที่มันยังแบบว่าคลุมเครืออยู่ก็ได้เนาะ มันจะมีกลยุทธ์ของมัน มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามา ช่วยเปิดทุกสิ่งทุกอย่างออกให้คุณได้รู้อ่ะนะคะเนาะ ย้ายถิ่น คำว่าย้ายถิ่นเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเปิดออก แล้วมันกำลังจะ มีการ เปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยอ่ะ อาจจะพอทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกเปิดออกแล้วเนี่ย หรือมันกระจ่างแจ้งกระจ่างชัดแล้วเนี่ย คุณจะรู้ถึงหนทางแห่งการแบบว่าจะตัดสินใจยังไง จะอยู่หรือจะไป หรือจะทำต่อ หรือจะเอายังไง มันจะมีการให้ตัดสินใจ มันจะมีการอะไรบางสิ่งบางอย่างในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วยเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ กับสิ่งที่คุณเหนื่อยล้ารอคอยนะ บางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะถูกขับเคลื่อน บางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะถูกเปิดออก บางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะถูกได้รับการตัดสินใจ หรืออะไรที่มันชัดเจนมากกว่านี้นั่นเองนะคะ เร็วๆนี้เนาะ เห็นไหม10ดาบ10ดาบเนี่ยบางพลังงานน่ะ อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณทุกข์แล้วก็เหนื่อยล้าอ่อนล้าหรือพลังงานของความยังไม่ชัดเจนหรือพลังงานแห่งการ ถูกเอารัดเอาเปรียบหรือ ฉ้อโกงหักหลังได้นะคะเนาะแล้วสิ่งตรงนี้มันจะถูกกระจ่างออกมาไหมจะมีการที่ต้องได้รับการตัดสินใจไหมหรือมีเกณฑ์ที่จะแบบว่ายุติลงไหมหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะถูกเปิดออกไหม ได้รับ อะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ไหมอะไรที่มันคลุมเครืออยู่ มันจะได้รับการแบบกระจ่างแจ้งกระจ่างชัดในเร็วๆนี้ไหม10ดาบคือการถูกลุมถูกหักหลังถูกหลอกถูกโกงหรือสัญญาเอกสารบางสิ่งบางอย่างหรือความลับบางสิ่งบางอย่างที่มันถูกปิดอยู่มาชั่วขณะแล้วหรือช่วงหนึ่งแล้วนะคะจนทำให้คุณต้องเหนื่อยล้าอ่อนล้าหรือต้องการให้มันชัดเจนเพื่อจะได้รับการตัดสินใจหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างในตรงนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหม8ถ้วย8ถ้วยคือคนที่เหนื่อยล้าแล้วก็เดินหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะมันไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณชัดเจนได้เลยไม่มีอะไรที่ทำให้คุณแบบว่ากระจ่างแจ้งกระจ่างชัดได้เลยและต่อนนี้ไปความลับพวกนี้จะถูกเปิดออกเห็นไหมมันจะถูกเปิดออกแล้วมันจะถูก แบ่งตรงนี้อาจจะมีต้องมีการแบบว่าความลับบางสิ่งบางอย่างอาจจะ ให้คุณเลือกข้างหรือเลือกที่จะทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือจะต้องตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างเมื่อคุณได้รู้ นะคะเนาะเมื่อคุณได้รู้บางครั้งนะ อะไรที่มันแบบว่า มันไม่ชัดเจนอะแต่ต่อนนี้ไปมันจะชัดเจนขึ้นมาแล้วมันจะถูกเปิดออกและจะทำให้คุณได้รู้ว่า จะเอายังไงดี คุณจะต้องได้รับการตัดสินใจจากตัวเองนะไม่ใช่คนอื่นตัวคุณเองจะต้องได้รับการตัดสินใจคุณจะตัดสินใจว่าจะเอายังไงดี เพราะว่าอาจจะมีการแบ่งการหารการ ต้องชัดเจนอะไรประมาณนี้แต่ตัวเองจะต้องเป็นเสาหลักให้ตัวเองนะไม่ใช่คนอื่นมาตัดสินใจแทนคุณเนาะเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่มันจะต้องยุติธรรมในตัวของมันนะ7ถ้วยเห็นไหมด้าน บางสิ่งบางอย่างที่คุณได้เพ้อฝันจินตนาการหรือสิ่งที่คุณรอคอย คุณมีโปรเจกต์เยอะถ้าสิ่งนี้เปิดออกมาแล้วหรือสิ่งนี้มันชัดเจนแล้วคุณก็จะมีโปรเจกต์หรือมีจินตนาการไปต่อได้ว่าคุณจะเอายังไงต่อแต่พี่หมอเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามหลังจากนี้ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างถูกเปิดออกตัวคุณจะมีทางไปแล้วก็ตัวคุณเองจะเป็นอะไรที่แบบว่าจัดการปัญหาตรงนี้ได้แน่นอนกับด้านความลับพวกนี้เนาะนะคะ The World เห็นไหม The World เป็นไพ่โลกคุณจะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างถ้าตรงนี้กระจ่างแจ้งหรือได้รับการตัดสินใจจากคุณเมื่อข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างมันพร้อมแล้วที่จะเปิดออกหรือข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างมันที่มันคลุมเครือมันจะกระจ่างแจ้งกระจ่างชัดในเร็ววันนี้แล้วคุณจะเป็นคนที่ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วเชื่อว่าถ้าสิ่งไหนที่คุณตัดสินใจแล้วสิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะเนาะเป็นไพ่ The World ขึ้นมาเนาะ เป็นไพ่โลกเป็นไพ่การตัดสินใจหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างThe Tower ตกขึ้นมาพี่หมอก็ต้องเอาออกมาอ่านว่า อาจจะมีการแบ่งหรือมรดกอาจจะเป็นมรดกหรือเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันปิดงำไว้หรือมันเป็นความลับตั้งนานแล้วหรือยังไม่ได้รับการไขข้อข้องใจหรือยังไม่ได้เปิดกระจ่างชัด ตอนนี้มันกำลังจะเปิดออก มันกำลังจะเปิดออกไม่ว่าจะเป็นพินัยกรรมไม่ว่าจะเป็นที่ดินอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นคดีความหรืออะไรที่ยังไม่กระจ่างแจ้งไม่กระจ่างชัดหรือเป็นความลับหรือเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างพี่หมอจะต้องตีแนวกว้างไม่ใช่แค่ความลับอย่างเดียวอาจจะเป็นอะไรที่มันยังคลุมเครือมันยังแบบว่ายังไม่ยุติมันยังให้ความชัดเจนไม่ได้กับเราหรือเป็นการ บางสิ่งบางอย่างอ่ะอาจจะเป็นหนี้สินหรือเป็น เกี่ยวกับธุรกิจหรือเกี่ยวกับ พวกนี้อ่านได้ถึงการล้มละลายได้นะหรือธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เป็นมรดกได้อะไรได้ของเก่าของแก่อะไรได้นะมีการที่จะต้องแบ่งสรรปันส่วนหรือจัดสรรปันส่วนหรือมีการแบ่งนั่นเองนะคะเนาะแล้วคุณจะทำยังไงได้ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างเปิดคือคุณจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วก็มีความหนักแน่นอย่าโอนเอ็นแล้วก็ให้เชื่อมั่นในตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างพี่หมอเชื่อว่าถ้ามันถูกเปิดออกมันกระจ่างแจ้งกระจ่างชัดแล้วคุณจะตัดสินใจในทางที่คุณเลือกนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดคุณจะเดินหน้าด้วยความสวยงามแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเพอร์เฟกต์มากกว่านี้เพราะว่าเหมือนการที่ว่าคุณเหนื่อยล้ามานานคุณต้องรอกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนอะมานานแสนนานอย่างเงี้ยแล้วเร็ววันนี้มันจะถูกเปิดออกแล้วคุณก็จะเหมือนการปลดปล่อยการหลุดพ้นน่ะ เห็นไหม ความโชคดีกำลังจะมาถึงคุณคุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่างคือมรดกก็ได้หรือจะได้รับอะไรเกี่ยวกับ พินัยกรรมหรือเกี่ยวกับ ประกันเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่คุณรอคอยอะที่มันยังไม่ชัดเจนมันยังไม่คลุมเครือหรือเกี่ยวกับ อะไรบางสิ่งบางอย่างได้แหละที่พี่หมอพูดนะมันเป็นเรื่องเลวร้ายหรือมันเป็นเรื่องที่ปิดบังมานานหรือมันเป็นเรื่องที่แบบคลุมเครือมานานเนี่ย แต่ไม่นานความลับตรงนี้มันจะถูกไขออกแล้วมันจะถูกเปิดออกแล้วก็มันจะ ทำให้คุณตาสว่างแล้วก็มีแนวทางการตัดสินใจในครั้งนี้แล้วเชื่อว่าคุณตัดสินใจได้แล้วคุณก็จะดวงเฮงด้วยหลังจากนี้ไปเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเปิดออกคุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับความเจริญก้าวหน้าคุณจะดวงดีดวงเฮงดวงปังด้วยนะคะเมื่อจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยหรือสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจในเร็วๆนี้นะคะพี่หมอเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จหลังจากนี้ไม่ว่าคุณจะรออะไรหรือจะรอคอยอะไรมานานแสนนานมันกำลังจะจบลงแล้วมันกำลังจะจบลงแล้วเนาะแล้วคุณก็กำลังจะได้รับข่าวดีสิ่งดีๆนะเนี่ยเห็นไหมสามไม้เท้า ขึ้นมาคุณจะได้เจอพบปะผู้คนการตัดสินใจการเจรจาแล้วก็การมองไปข้างหน้าคุณอาจจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่หรือกำลังจะได้หยิบจับสิ่งใหม่หรือกำลังจะได้ขยับขยาย กับสิ่งที่คุณคิดไว้ฝันไว้ เพราะว่าคุณติดกับตรงเนี้ยมานานแสนนานน่ะ เหมือนเป็นช่วงเวลาหนึ่งของคุณเลยอะที่คุณต้องเจอกับอุปสรรคพวกเนี้ย คุณกำลังจะถูกปลดปล่อยความลับกำลังจะถูกเปิดออก หรือสิ่งที่มันคลุมเครือ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง มันกำลังจะถูกเปิดออก และกำลังจะจบลงในเร็ววันนี้ด้วยนะคะเนาะ คุณกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็กำลังจะเดินหน้าไปด้วยดีหลังจากนี้แล้วนะคะ หลังจากนี้โอ้ The Emperor มีเกณฑ์เดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ มีการตกลง มีการ สัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรืออนุมัติหรือเซ็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีการมันใกล้จะจบลงแล้ว ปัญหาที่มันคลุมเครือ ความลับที่มันปิดบัง หรืออะไรที่มันซ่อนเร้น หรืออะไรที่มันยังไม่กระจ่างแจ้งกระจ่างชัด เดี๋ยวมันจะถูกเปิดออกในเร็ววันนี้นะ ในเร็ววัน มันจะถูกเปิดออกแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จสำหรับคุณ คุณจะได้เดินหน้าต่อ จะไม่ได้หยุดอยู่ตรงนี้ คาราคาซัง คลุมเครือ หรืออะไรที่มันยังขมุกขมัวอยู่อะ ดึงชีวิตของคุณให้ไม่ได้เดินหน้าสักทีอย่างเงี้ย มันจะถูกปลดปล่อยแล้วมันจะถูกตัดออก มันจะถูกจัดสรรปันส่วน มันจะถูกแบ่ง ถูกจัดระเบียบ หรือ เป็นอะไรที่มันกำลังจะจบสิ้น และกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองเนาะ The Emperor ขึ้นมา มีเกณฑ์เดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ มีเกณฑ์แบบ เลิกลาหย่าร้างกับอดีตเก่า สามีเก่า คนรักเก่า หรืออะไรธุรกิจร่วมกัน หรือมีอะไรร่วมกัน สินสัญญาพันธะ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันน่ะ หรือ บางคนต้องการหย่า แต่อีกฝ่ายยังไม่ยอมหย่า ยังมีทะเบียนสมรสด้วยกัน เลยไปแบบว่าไปเริ่มต้นชีวิตไปไม่ได้ หรือ มันคลุมเครือยังถูกมัดถูกดึงกันอยู่ เดี๋ยวมันจะถูกจบ แล้วก็จะถูกตัด มันจะถูกทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลงในเร็ววันนี้นะ ในเร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือบางคนต้องการเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่าง คุณก็อาจจะได้เร็วๆนะ เร็วๆนี้นะคะเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเดินหน้าไปด้วยดี สิ่งเก่าๆ ปัญหาเก่า ปัญหาอึดอัด ปัญหาเน่าๆ ปัญหาแย่ๆ ปัญหา toxic อะไรต่างๆ มันกำลังจะตัดสิน มันกำลังจะถูกเปิดออก แล้วก็ได้สะสางนั่นเอง คุณกำลังจะได้เดินหน้า เริ่มต้นชีวิตใหม่ แน่นอนพี่หมอเชื่ออย่างนั้นเลยนะคะ จากสิ่งที่คุณเหนื่อยล้าอ่อนล้ามาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะด้านใดก็แล้วแต่นะ ยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอก็ได้อ่านตามหน้าไพ่ทุกอย่างนะคะ จบลงแล้วเนาะ ถ้าใครที่มีพลังงานตรง หรือกำลังรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ เชื่อเลยว่าในเร็วๆนี้มันกำลังจะจบลง กำลังจะถูกเปิด และกำลังจะจบลง กำลังจะได้ตัดสินใจ กำลังจะได้เดินหน้า เพื่ออนาคตใหม่ สิ่งใหม่ๆ ชีวิตใหม่ของคุณนั่นเองนะคะเนาะ ยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอได้จบไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ